โอ้ย พี่น้องเบิ่งซ่อยกันแหน่ แม่นหยังน้อนี่เนาะ เกิดอิหยังขึ้นตอนนี้เนาะ ว้าย ป๊าด นี่คือหนอนครับ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอ้ย มาแต่ไส เว้ย มาแต่ไส เบิ่งซ่อยนี่พี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ แม่นเบิดครับ จุดดำๆ มันแม่นเบิด แม่นเบิด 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 โอ้ย ตาย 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 กูตาย หนอนคุกคามข่อยแล้ว พุ้น พี่น้องมองซะ เอ้ย แม่นหยังบัดนี้ แม่นหยังบัดนี้ คือขึ้นมาจั่งซี้ เบิ่งอันนี้พี่น้องบัดนี้ พุ้น พุ้น กองทัพหนอน ว้าย เออ มาแต่ไส